ผู้ฟังที่เคารพครับสารสวนชวนคิดวันนี้นำข้อคิดเกี่ยวใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพเป็นเรื่องภาษาต่อจากวันนี้นะครับ วันนี้ได้เรียนฝากท่านไปด้วยคำว่าแทรกแซง วันนี้จะฝากท่านด้วยคำว่าครอบงำ ทำไมจึงเอาเรื่องพวกนี้มาเรียนฝากท่านที่เคารพ เนื่องจากว่าคำเหล่านี้กำลังพูดถึงในสื่อออนไลน์ค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะยิ่งในหมู่สื่อมวลชนในหมู่นักการเมือง พูดถึงกันเยอะ เรา ชาวสวนชาวป่าชาวดง เราก็อยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กับท่านที่เคารพ เป็นการเรียนรู้เป็นการแลกเปลี่ยนเรื่องจากคำนี้ เป็นคำภาษาไทยของเรา เรามาทำความเข้าใจกัน ว่าคำเหล่านี้นั้น มันหมายถึงอะไร คำว่าครอบงำ มันหมายถึงอะไร ทำไมจึงพูดถึงค่อนข้างเยอะ ในสังคมปัจจุบัน นะครับ โดยเฉพาะยิ่งก็บรรดานักการเมืองนี่แหละ เขาพูดกันเยอะ ว่าคนนั้นไปครอบงำคนนี้คนนี้ไปครอบงำคนโน้น คนโน้นไปครอบงำพรรคการเมืองโน้นอะไรพวกนี้ <laughs> พูดกันไปพูดกันมาเยอะ เพราะนั้นเราก็ลองมา พินิจคำนี้อีกทีว่า คำว่าครอบงำเนี่ย มันหมายถึงอะไร นะครับคำว่าครอบงำ มันเป็นคำกริยา มีความหมายว่า มีอำนาจ เหนือกว่า เมื่อมีอำนาจ เหนือกว่าคนอื่น แล้วก็ ใช้อำนาจนั้นบังคับ ให้ผู้อื่น ทำตามความต้องการตัวเอง นี่ คำว่าครอบงำนะครับ ทีนี้ เราไปดูว่า ประโยคที่เราได้ยินคำคำนี้นั้นบางครั้งบางคราวอาจจะ ไม่เกี่ยวกับคนก็ได้ ซึ่งก็ ใช้คำว่าครอบงำได้เหมือนกัน เช่นบอกว่านายคนนี้ ถูกผีซาตานครอบงำ <laughs> อย่างนี้ นายคนนี้ ถูกผีซาตานครอบงำ คำว่าถูกผีครอบงำมันก็หมายถึง ถูกผีสิงนั่นเอง นี่คำว่าครอบงำเอาไปใช้แม้กระทั่งเกี่ยวกับผีสางก็มีนะ หรือบอกว่า คุณอย่าไปครอบงำเขาเลย มันไม่ดี อย่างนี้ก็เป็นคำพูดทั่วไปที่เราได้ยินนะครับ อยากจะกล่าวเน้นอีกว่า คำว่าครอบงำนี้ เป็นคำกริยาที่ไม่ดี เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดี ถ้าใครไปครอบงำใคร จะเป็นครอบงำกิจการของบุคคลอื่น จะเป็นการครอบงำแนวความคิดของใครก็ตาม ถ้าขึ้นชื่อว่าครอบงำแล้ว ล้วนแต่ เป็นสิ่งที่ไม่ดี <laughs> นะ ถ้าขึ้นว่าครอบงำแล้วล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ทีนี้ เมื่อเราเข้าใจความสำคัญของคำว่าครอบงำ นะครับเราก็มาดู คำนี้ว่า มันทำไมนักการเมืองจึงพูดถึง เมื่อมาวิเคราะห์ดูปรากฏว่าคำว่าครอบงำนี่ มันไปปรากฏอยู่ในกฎหมายพรรคการเมืองนะครับมันไม่ปรากฏอยู่กฎหมายพรรคการเมืองนะ กฎหมายพรรคการเมืองเป็นพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช 2560 ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมถึงปัจจุบันนะครับ ในพรบฉบับนี้นั้นในมาตรา 28 และ 29 จะพูดถึงคำว่าครอบงำนะครับ ไปดูใน มาตรา 28 ระบุว่าห้ามมิให้พรรคการเมืองยินยอมหรือกระทำการอันใด ทำให้บุคคลอื่น ซึ่งไม่ใช่สมาชิก กระทำการอันเป็นการควบคุม ครอบงำหรือชี้นำ กิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมือง หรือสมาชิกขาดความเป็นอิสระ ทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม คือพูดอีกทีว่าพรรคการเมืองนี่จะให้คนอื่นที่ไม่ใช่สมาชิกพรรคการเมืองนี่มา ครอบงำหรือว่ามาชี้นำเนี่ย แล้วชี้นำเสร็จแล้วเนี่ย ทำให้พรรคการเมืองนั้นขาดความเป็นอิสระ ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม อันนี้ไม่ได้นะถือเป็นการผิดพรบในมาตรา 28 นะครับ ส่วนในมาตรา 29 บอกว่าห้ามมิให้ผู้ใดซึ่งไม่ใช่สมาชิกกระทำการอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความเป็นอิสระทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม เนี่ย มาตรา 28 นั้นเป็นเรื่องของพรรคการเมือง นะไม่ เป็นเรื่องพรรคการเมือง จะยอมให้ใครก็ตามมาชี้นำมาครอบงำไม่ได้ มาตรา 29 นั้นห้ามไม่ให้ผู้ใดซึ่งไม่ใช่สมาชิก กระทำการอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมือง หรือสมาชิกขาดความเป็นอิสระ ไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อม นี่ มันปรากฏอยู่อย่างนี้ เมื่อมีปรากฏอยู่ในพรบพรรคการเมืองแบบนี้ มันก็เกิดมีปัญหาถ้าเกิดว่ามีใครก็ตามไปกระทำการอันเป็นการครอบงำพรรคการเมืองแล้วแหละ มันก็อาจจะเข้าข่ายผิดพรบมาตรา 29 ก็ได้นะครับ <laughs> มาตรา 28 หรือมาตรา 29 ก็อาจเป็นได้ เพราะนั้นเรื่องอย่างนี้เรื่องพรรคการเมืองหรือว่าเรื่องบุคคลใดก็ตามที่จะไปชี้นำไปครอบงำหรือว่าไปชี้แนะ กิจกรรมพรรคการเมือง แล้วถ้าทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกพรรคการเมืองนั้นขาดความเป็นอิสระ ก็จะเข้าข่ายผิดกฎหมายพรรคการเมืองในมาตราเหล่านี้นะครับ แต่ว่าสังคมไทยหรือว่านักการเมืองไทยหรือว่าคนไทยเนี่ย มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะ แปลกอยู่ตรงที่ว่าคนบางคนเนี่ย แต่ละวันคิดหาแต่ทางที่จะไปจับผิดคนอื่น <laughs> มันแปลกอยู่ตรงอย่างนี้แหละนะในสังคมเรามันมีนักร้องเยอะนะมีนักร้องเยอะ นักร้องเหล่านี้ก็มีหน้าที่ในการไปร้องเรียนคนอื่น เรียกว่าแต่ละวันไปหาข้อมูลในการที่จะจับผิดคนอื่นอยู่เรื่อยไป มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นพรรคการเมืองก็ดี ไม่ใช่พรรคการเมืองก็ดี จะเป็นเรื่องส่วนบุคคลก็ตามนี่ใครก็ตามที่ไม่มองดูพฤติกรรมตนเอง ไปหามองแต่ความผิดของผู้อื่นเนี่ยขอเรียนว่าพฤติกรรมอย่างนั้นเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่าจะดีนัก <laughs> แท้ที่จริงนั้นเราควรจะมาดูพฤติกรรมตัวเองจะดีกว่านะครับ เอาละเป็นว่าวกไปถึงเรื่องคำว่าครอบงำนะครับ การที่จะไปกล่าวหาว่าใครก็ตามไปครอบงำกิจการของคนอื่นเนี่ย ข้อสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่า ไปพูดไปชี้แนะกิจกรรมของใครก็ตามเนี่ย จะไปชี้แนะกิจกรรมบุคคล รายบุคคลก็ตามจะไปชี้แนะ กิจกรรมของ องค์กรใดองค์กรหนึ่งก็ตามเนี่ย จริงๆแล้วเรื่องการชี้แนะการให้คำปรึกษาการ ว่ากล่าวหรือว่าการ บอกกล่าวซึ่งกันและกันเนี่ยความจริงมันเป็นสิ่งดีนะ มันเป็นสิ่งดีถ้าเป็นการกระทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์ผุดผ่องบอกว่าคุณทำอย่างนั้น ฉันว่าทำอย่างนี้น่าจะดีนะ <laughs> คุณเห็นอย่างนั้นคุณมีนโยบายอย่างนั้นแต่ว่าฉันว่าถ้านโยบายอย่างนี้ อย่างนี้ก็น่าจะดีนะลองเอาไปคิดดู ถ้าเราไปชี้แนะ ใครต่อใครในลักษณะของเป็นการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ จริงๆแล้วมันก็ไม่น่าจะไปผิดอะไร <laughs> ถ้าเป็นการเจตนาดีนะครับนะ แต่ว่าพูดถึงกฎหมายในมาตรา28กับมาตรา29เนี่ยพรบพรรคการเมืองเนี่ย ถ้าไปชี้แนะเขาแล้วเนี่ย เขาจะต้อง ขาดความเป็นอิสระ ถึงจะถือว่าผิด ถ้าเขาไปชี้แนะเขาแล้วเนี่ย เขาจะเอาตามหรือไม่เอาตามก็แล้วแต่มันเป็นสิทธิของเขาเนี่ย เป็นอำนาจขององค์กรนั้นๆที่เขาจะเชื่อคุณหรือไม่เชื่อก็ตามเนี่ย เขาไม่ขาดความเป็นอิสระเขายังมีสิทธิเสรีภาพในการที่จะพูดจะทำอะไรต่างๆเนี่ย ตามแนวคิดของพวกเขาตามนโยบายของพวกเขาถ้าเขาคิดเองทำเอง ฟังคุณมาก็ได้แต่ว่า จะทำหรือไม่เป็นเรื่องของฉัน ฉันจะเอาหรือไม่เป็นเรื่องของฉันเอาคุณแนะนำมาได้ ฉันก็จะเอาไปคิดดูว่า มันดีหรือไม่ดีฉันจะตัดสินใจเอง ฉันไม่ได้เอาตามคุณ ทุกรูปแบบนะ ฉันเองคณะของฉัน กรรมการพรรคการเมืองของฉัน ก็มีความรู้ความสามารถในการที่จะวิเคราะห์เองตัดสินใจเองได้ เพราะนั้นที่คุณแนะนำมาก็ดี <laughs> ขอบคุณที่แนะนำมาแต่ว่า เราก็จะตัดสินบน หลักการและเหตุผลของคณะของเราเองเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเอาตามที่คุณชี้แนะมา ทุกอย่างทุกประการหรอก แต่คุณพูดมาก็ดีขอบคุณขอบคุณ ก็แนะนำเข้าไปแต่ว่า แนะนำมาแล้วเราจะเอาหรือไม่ เป็นเรื่องของคณะของเราเป็นเรื่องของผู้นำของเราจะตัดสินใจเอง ถ้าเรายังมีอิสระในการที่จะตัดสินใจอย่างนี้ ใครจะมาพูดอะไร มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะ เข้าประเด็นของการครอบงำหรอก <laughs> เพราะว่าเรา ยังมีอิสระ มีเสรีภาพในการคิดในการตัดสินใจอยู่ นะอย่างนี้ มันไม่ใช่เรื่องของการครอบงำ ถ้าเป็นเช่นนี้นะครับ ก็ ความสำคัญอยู่ตรงที่ว่า พรรคการเมืองก็ดี สมาชิกพรรคการเมืองก็ดีเนี่ย ถ้าเขายังมีอิสระในการตัดสินใจ มีอิสระในการกระทำเนี่ย ถ้าอย่างนั้นปุ๊บ ใครจะมาพูดมาชี้แนะมาให้คำปรึกษาอะไร ก็ไม่เข้าข่ายผิด กฎหมาย มาตรา 28 มาตรา 29 เพราะว่าเขายังมีอิสระในการดำเนินงานตามสิทธิเสรีภาพของเขาอย่างสมบูรณ์แบบ นี่เป็นสารที่เรียนฝากท่านที่เคารพ มันเป็นคำภาษาไทยล้วนๆ เราคนไทยทุกคน เราก็สามารถที่จะนำคำเหล่านี้ มาวิเคราะห์ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ ในเรื่องของคำเหล่านี้ นี่คือ สารสวนชวนคิดเรียนฝากในวันนี้ ขอบพระคุณ ทุกท่านครับ ขอบคุณครับ